วิดีโอที่ สี่ นะครับ ในชุด สาม ปี ไร่ห้าดาว ทำเกษตรอย่างไรถึงจะอยู่รอดได้ในพื้นที่ห่างไกลขนาดนี้ จริงๆแล้วไม่ได้สวยหรูนะครับ เหมือนที่เห็นต้นตะไคร้หอมงามๆ เพราะว่า Rai5Dao อยู่ห่างจากกรุงเทพ มากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร นี่ครับเป็นถนนดินแดงนะครับเลยจากถนนปูน ในซอยเล็กๆก็เป็นถนนดินแดง แถมยังอยู่ห่างจากตัวเมืองของจังหวัดอีกเกือบ หกสิบ กิโลเมตร จากกรุงเทพ เจ็ดร้อย กว่า จากตัวจังหวัด หกสิบ กิโลเมตร มายังพื้นที่ที่ห่างไกลอย่างนี้นะครับ โชคดียัง มีไฟฟ้าให้ใช้ ถือว่ายังดีกว่าบางพื้นที่ แต่อย่างไรนี่ก็เป็นการทำเกษตรในพื้นที่ห่างไกลครับ ประสบการณ์ทำงาน ยี่สิบสามสิบ ปี แล้วคิดจะลาออกมาทำเกษตรเพียงเพราะว่าเห็น YouTube ไม่กี่สิบวิดีโอ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ นี่คือ นำชม Rai5Dao สาม ปี ที่ผ่านมาโดยรอบข้างก็เป็นอย่างนี้ครับ คนที่จะมาพลิกผืนดิน ให้ เป็นรายได้ให้อยู่ได้จริงๆจังๆ แบบที่อยู่นับเดือนนับปีได้เนี่ย มันไม่ได้ง่ายหรอกครับ รอบข้างส่วนใหญ่ก็ ทำเพียงแค่ทุ่งนา แล้ว Rai5Dao เราเป็นอย่างไรมาลองดูกันนะครับ นี่คือ ไร่ห้าดาว <laughs> เป็นรั้วของเราครับ ต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกัน และไม่ได้อยู่นอนเฝ้าที่ไร่ห้าดาวด้วย ลูกจ้างก็ไม่มี หมายความว่าไม่ได้มีพนักงานอะไรครับ ต้นทุนเราก็มีจำกัด หลายคนไม่ได้คิดข้อนี้ครับ คิดแต่ว่าจะทำเกษตรให้สวยหรู คิดว่ามันง่าย ทุกๆอย่างที่เราเห็นดินทุกเม็ดที่เราถม ต้องใช้เงินจ่ายทั้งนั้น ต้นไม้ทุกต้น ก็ต้องหามาปลูก และสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด น้ำไฟสระ ทุกๆอย่างก็ต้องใช้เงิน ดังนั้น ยิ่งมีแรงงานคนเดียว สำคัญสุดครับที่หลายคนไม่ได้คิดก็คือ เราไม่ได้อยู่ประจำที่นี่ทุกวัน ไม่ได้อยู่ เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จับจอบจับเสียนอยู่ในไร่ในนาในสวน ดังนั้น ตัวแปรพวกนี้แต่ละคนจึงทำสวน ไม่เหมือนกัน อย่าไปคิดว่าเราต้องเหมือนคนนั้น เราต้องเหมือนคนนี้ นำของแพงๆมาวางไว้หายหมดครับ เราต้องรู้ ว่าจะอยู่ในที่อย่างนี้ได้อย่างไร นี่ผมขับจักรยาน พาชม จากดินแดงยังเข้าไปยัง ซอยเล็กๆ นี่เป็นที่ของไร่ห้าดาวนะครับ ก็วิ่งอย่างนี้แหละครับ ผ่านป่าผ่านทุ่งเข้ามา เราเริ่มจากผืนดินอันว่างเปล่าเหมือนที่ให้ชมในวิดีโอชุดที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะไปดูวิธีการพลิกผืนดินของเรา อ่า นี่ใช้จักรยานนะครับ ถ่ายทำวิดีโอเห็น ทั้งหมดนี้เราปลูกเองนะครับ ในส่วนของมะพร้าวอายุเกือบ สาม ปีแล้ว เมื่อกี้ผ่านตะไคร้หอมแปลงแรก นี่ก็เป็นแปลงที่สอง เรามีตะไคร้หอมหลายแปลงครับ แล้วก็ ถึงจุดจุดนี้ เริ่มเห็น อยากให้เห็นจุดนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะจอดจักรยานนะครับ นี่คือหนึ่งในความ สุขเล็กๆของไร่ห้าดาว ผมซื้อมะม่วงทุกต้นนะฮะ มาจากกิ่งเล็กๆเลยครับ ในวันนี้นะครับ นี่ครับ พาหนะ รดน้ำแล้วก็พาเยี่ยมชมไร่ห้าดาว ไร่ห้าดาวเป็นพื้นที่ที่ มีบริเวณค่อนข้างจะยาวแล้วก็ค่อนข้างไกลนะครับ จึงต้องใช้จักรยาน นี่คือมะม่วงมากกว่าสิบสายพันธุ์ ทุกสายพันธุ์ผมตรวจสอบก็คือได้ชิม ผลมาแล้วว่าตรงตามสายพันธุ์ทุกๆต้นเลย แล้วก็นี่คือ ปีนี้ครับ ทุกต้นก็กำลังจะออกดอกให้เราได้รับประทาน นี่คือพระเอกที่เราเพิ่งเก็บเกี่ยวไประบบน้ำก็ทำเองที่ไร่ห้าดาว กว่าจะมีวันนี้นะครับ ตะไคร้แค่หนึ่งกอ เราขยายมาเรื่อยๆ จากกอเดียวจริงๆนะครับ ที่ได้มาจากคุณแม่และน้องชายหามาให้ วันนี้เรามีตะไคร้หอมหลายแปลงมากที่ไร่ห้าดาว พอดีคุณแม่ป่วยก็เลยต้อง ทิ้งให้ใบร่วงแล้วคือเหี่ยวไปสองชุดเลยครับในปี ที่ผ่านมาทั้งปีเลยเรา ไม่สามารถเก็บเกี่ยวตะไคร้ได้ นี่คืออุปสรรคที่เราไม่คาดคิด จะเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วเราแก้ไขอย่างไรครับ คนที่ทำเกษตรแล้วคิดว่าจะส่งโรงงาน จะส่งตลาด จะส่งพ่อค้าคนกลาง ไม่ได้คิดทำการตลาดเลย อย่าไปเชื่อใครนะครับ การเกษตรแบบนั้นมันไม่มีอยู่จริงครับ เราต้องกิน ต้องอยู่ ถ้าใครมีลูกต้องส่งลูก มีรถต้องใช้ค่าน้ำมันรถ อินเทอร์เน็ตมือถือ ไม่นับรวมบ้านหรือการผ่อนต่างๆ การเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราไม่สามารถปลูกแล้วขายได้ ทำตลาดไม่ได้ จะอยู่ยังไงครับ เราจะต้องสามารถที่จะ เปลี่ยนให้สินค้าของเรา เป็น สินค้าที่เข้าถึงมือผู้บริโภคได้ นี่คือกำลังแปลงต้นหญ้าครับ ให้เป็น ทองคำ <laughs> ผมเรียกอย่างนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนหญ้าก็คือต้นตะไคร้หอม ต้นสีม่วงที่ไร่ห้าดาวนี่นะครับ นี่กำลัง เป็นหยดน้ำที่มีน้ำมันหอมระเหย ผสมกับน้ำออกมาด้วยจากชุดกลั่นน้ำมันหอมระเหยตะไคร้หอม แล้วก็นี่คือชุดกรวยแยก ที่เรา แปรรูปผืนดินนะครับ โดยมีต้นไม้เป็นโรงงานสกัด น้ำมันหอมระเหย ในเบื้องต้นแล้วก็มีเครื่องกลั่นแบบลูกทุ่ง แบบลูกทุ่งจริงๆครับ เราไม่ใช่ไปดูงานโครงการหลักล้านที่สร้างโรงงานใหญ่ๆ หรือ ที่สวยๆมาให้คนดูแล้วก็ให้คนทำตามไม่ใช่ครับ ไร่ห้าดาวเนี่ย เราสร้างมาด้วยมือ ของจริงเป็นอย่างนี้ครับ มันไม่ได้ง่าย มันต้องสร้างขึ้นมาด้วยมือ ทั้งหมด นะ มันจึงไม่ได้สวย มันไม่ได้มี เงินลงทุนมหาศาลเพื่อจะให้ดูดี ทุกๆอย่างที่เห็นต้องใช้ทุนทั้งนั้น ไม่ว่าแรงเวลาหรือทรัพยากร นอกจากต้นตะไคร้หอมนะครับ ยังมีต้นไม้อีกหลายชนิด นี่คือต้นไผ่สีทอง สามปีที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ จนเป็นต้นที่สวยงาม เกษตรทุกชนิดเป็นอย่างนี้ครับ เราต้องฝ่าฟันปีที่หนึ่ง ปีที่สอง อาจจะปีที่สามให้ได้ก่อน จึงจะสามารถอยู่รอดได้ ดังนั้นควรจะมีพืชที่มีอายุสั้นประกอบด้วย และในระหว่างที่ ทำพืชอายุสั้นนะครับ ก็ควรจะทำโซเชียลหรืออื่นๆไปด้วย นี่คือที่พักที่ไร่ห้าดาวครับ ผมเคยนำวิดีโอมาให้ชมแล้วว่าสร้างตั้งแต่งบหลักหมื่นเลยนะครับ นี่ผมต่อเติมจนเป็นหลักแสนแล้ว มันใช้เงินทั้งนั้นแหละครับ นี่ขนาดไม่ได้อยู่ประจำนะครับ ก็ ต้นทุนที่เรามีก็คือเรื่องของ การถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ อุปกรณ์กล้อง ชุดไฟต่างๆ ก็นำมา ต่อเติมต่อยอด ใครมีต้นทุนอะไรนะครับ ให้นำต้นทุนนั้นมาเชื่อมต่อกับงานที่เราทำด้วย ไม่ใช่ทำเกษตรแบบเกษตรจริงๆนะครับ นี่คือวิธีการทำงาน คือต่อยอดแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เรามี ทั้งหมดทั้งปวงนี่แหละครับ ก็คืออุปกรณ์ นอกจากต้นตะไคร้หอม ต้นไม้ใหญ่ที่กำลังจะ นำมาให้ชมในปีที่สี่ที่ห้าต่อไปนี่ปีที่สามนะครับ ยังมี แผนงานอื่นๆอีกมากมายที่เราต้องทำการค้นคว้าวิจัย หนังสือนับร้อยนับพันเล่มครับที่อยู่ในไร่ห้าดาว เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะมาคิดเอง เอ่ยเอง คิดว่าอย่างนั้นเอง การลงมือทำมันต่างจากการที่เราฟังมาหรือดูมา การอ่านหนังสือตลาดตำราก็ไม่เหมือนของทางของจริงนะครับ ทำจริงเนี่ยเนี่ย กว่าจะสับต้นกล้วยให้เป็น หน่อเล็กๆขึ้นมาได้เนี่ย โดยไม่มีโรงเรือนโรงแลบอะไรเลยครับ เป็นวิธีชาวบ้าน การปลูกต้นสมุนไพรกระดูกไก่ดำกระดูกไก่ขาว หาพันธุ์มาเองแล้วก็หาพันธุ์แท้เนี่ยถือว่าหายากมาก ทั้งหมดทั้งปวงก็คือ สิ่งที่เราสร้างได้ เป็นยังไงครับ ไม่ได้ง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ได้ดูสวยหรู เหมือนที่หลายคนเห็น จะสวยกว่านี้ก็ต้องลงเงินลงนำเงินลงไปอีกเยอะครับ แต่ถ้านำเงินลงไปเยอะ แล้วเราจะอยู่ยังไง จะได้คืนมาได้อย่างไร ถ้าไม่ทำการขายสินค้า ไม่แปรรูปสินค้า ไม่ผลิตสินค้า ดังนั้นการทำโซเชียลในวันแรกๆนะครับของเราเนี่ย เริ่มต้นเพียงแค่หลักสิบเองครับ กว่าจะมีโซเชียลหลักร้อยหลักพันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และนี่ก็คือตัวทองคำน้ำของไร่ห้าดาว คือน้ำมันหอมระเหยตะไคร้หอมนะครับเนี่ยกำลังหยดลงมาจากท่อที่ผ่านตัวชุดทำความเย็นนะครับ เพื่อให้น้ำกลั่นตัวออกมา ผมจะลองนำให้พวกเราดูครับ ว่าเวลาเรารวบรวม แยกน้ำออกจากน้ำมันหอมระเหยทำอย่างไร กว่าจะได้น้ำมันหอมระเหยแต่ละหยดใช้เวลานะครับ แล้วก็เป็นน้ำมันหอมระเหยตะไคร้หอมแท้ๆด้วย ไม่ใช่ที่เราซื้อมา ซึ่งผมมีการทดสอบแล้วครับว่าที่ซื้อมานั้นแตกต่างจากที่เราผลิตเองค่อนข้างมาก ต้องบอกว่ามากจริงๆครับ ถ้าใครมาเยี่ยมจะโชว์ให้ดูว่าต่างกันและพิสูจน์ได้อย่างไรชัดเจนเลยครับ มีวิธีการและค้นพบขึ้นมา แต่เนี่ยของแท้ทุกๆหยดกว่าจะได้มานะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วลูกทุ่งที่เราทำได้นะครับ ถ้าจะใช้โรงงานโรงเรือนใหญ่โตกว่านี้ก็ต้องต้นทุนอีกมหาศาล เห็นไหมครับว่าชาวบ้านหรือการทำงานแบบลูกทุ่งเนี่ยมันมีข้อจำกัดกับโรงงานที่เขามีนายทุน support หนุนหลัง ทุกอย่างก็ถูกกับเราครับ เพราะว่าเขาซื้อปริมาณมาก ดังนั้นสิ่งที่เรามีก็คือความตั้งใจ ความพยายามที่จะก้าวแต่ละก้าว ดูครับผมจะเทน้ำที่มีน้ำมันหอมระเหยลงไปในกรวยแยกนะครับ แล้วก็นี่พอดีใช้ถ่ายสดเลยครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ ค่อนข้างจะนานแล้วนำมือถือมือถ่ายรูปด้วยอีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งก็เทชุดน้ำที่ได้รับออกมาจากชุดกลั่น นี่ครับ ในส่วนของท้ายๆเนี่ยก็ยังมีน้ำมันหยดอยู่เยอะนะฮะ ก็ต้องค่อยๆเท ช่วงปีใหม่ผมทำ โอ ที นะครับ ก็เพราะว่ามีออเดอร์ลูกค้ามาต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ไร่ห้าดาวบางทีก็ส่งช้า เพราะว่าเราผลิตเองครับ เราไม่ได้ ซื้อแล้วก็มาผสม เหมือนกับที่อื่นๆนะครับ แม้จะมีการซื้อมาผสมกับส่วนอื่นๆบ้าง แต่ตัวต้นตะไคร้หอมเนี่ยเราก็ต้องมานั่งกลั่นอย่างนี้แหละครับ การเพิ่มปริมาณตะไคร้หอม จึงเป็นงานหลักที่เราทำมาในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ และก็มาถึงกระบวนการครับ ผมก็จะ เปิดกรวยแยกให้น้ำเนี่ยที่อยู่ด้านล่าง ลงไปในขวด ซึ่งน้ำในขวดนี้ก็นำไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับนำไปไล่แมลงได้ หรือจะเทกลับไปกลั่นซ้ำก็ได้ ส่วนด้านบน เริ่มเห็นสีทองใช่ไหมครับ นี่คือทองคำเหลว น้ำมันทองคำของไร่ห้าดาว ที่ต้นตะไคร้หอมกลั่นออกมาให้เราครับ ถ้าเราขายต้นตะไคร้หอมเป็นกอเนี่ย คงไม่คุ้มค่าครับ แต่พอเรานำมากลั่นแล้วแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ มูลค่าจะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย แต่ต้องทำการตลาดนะครับ แค่ปลูกต้นไม้ไม่เพียงพอ แปรรูปสินค้าได้ก็ไม่เพียงพอนะครับ ต้องทำการตลาดเพื่อให้สินค้าเราเข้าถึง สื่อโซเชียล เข้าถึงโลกออนไลน์ เข้าถึงผู้บริโภค ที่อยู่ห่างไกลของเรานับหลายร้อยกิโล ไร่ห้าดาวอยู่ห่างจากกรุงเทพ มากกว่า เจ็ดร้อย กิโล บางท่านอุดหนุนจากภาคใต้เลย นั่นแปลว่าเกินพันกิโลแน่นอนนะครับ ต้องขอบพระคุณจริงๆ ด้วยแรงใจทุกๆคน แล้วก็ สาม ปีที่ผ่านมา นำมาให้ชมครับว่านี่คือบรรยากาศจริงๆ ถ้าใครมาเยี่ยมชมไร่ห้าดาว ก็จะได้พบกับของจริงอย่างนี้แหละครับ ของจริงที่เราสร้างขึ้นมา ด้วยแรงงานแค่คนสองคนครับ มีแค่ผมกับแม่บ้าน แล้วก็จ้าง คนอื่นประกอบเป็นช่วงๆแค่นั้นเอง ทั้งหมดทั้งปวงนี่คือ การพยายามที่จะ ก้าวข้ามสิ่งที่ยาก สิ่งที่ไม่เหมือนที่เราคิด ไม่เหมือนที่เราฝัน ไม่เหมือนที่เราดูวิดีโอไว้ เพราะว่าของจริงเนี่ย ทุกๆอย่าง ต้องเป็น แรงทุกๆอย่างต้องเป็นต้นทุน ทุกๆอย่างต้องใช้เวลา นับวันนับเดือนนับปี นับสองปี นับสามปี และ นี่คือ ต้นตะไคร้หอม ที่เรามีชุดกลั่น ได้เองที่ไร่ห้าดาว เพื่อแปรรูปเป็นสเปรย์ไล่ยุงตะไคร้หอมไร่ห้าดาว แล้วก็ น้ำมันนวดสมุนไพรไร่ห้าดาวนำมาให้ชมนะครับ ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนี่เป็นชุดกลั่นที่ ผมได้ออกแบบเองนะครับ เคยนำมาให้ชมหลายครั้ง เดี๋ยวจะมีชุดเต็มๆอีกครั้งหนึ่งว่า กลั่น ได้อย่างไร แล้วก็กระบวนการกลั่นทั้งหมด น้ำมันหอมระเหยตะไคร้หอมที่ไร่ห้าดาวครับ เป็นไงครับ เจ็ดร้อยกิโลกว่าจากกรุงเทพผลิตน้ำมันหอมระเหยโดยต้นตะไคร้หอม นำมาเล่าสู่กันฟังครับ แล้วก็หวังว่าเป็นไอเดียแนวคิดให้กับทุกๆคนได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล แอท Rai5Dao อย่าลืม A วงกลมนะครับคำว่า แอทสำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทาง ไลน์ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ Rai5Dao กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จาก Rai5Dao